ชื่อต้นพองแก้มอ้นนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าต้นก้นถ้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายชื่อนะครับ เอาชื่อหลักๆนะครับ ที่พอเรียกกันหลายภาคนะครับ ในช่วงนี้เขาก็ออกผลให้ได้เห็นนะครับ ก็เป็นลักษณะผลที่ยังไม่สุกนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ ลักษณะผลก็จะขนาดเล็กๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณไม่เกินครึ่งเซนนะครับ ใบของเขานี่ก็จะไม่มีขนทุกฝั่งนะครับ ไม่ด้านไหนก็จะไม่มีขนนะครับ ใบก็จะออกเรียบ ลักษณะปลายแหลมๆอย่างนี้นะครับเส้นใบนี่ก็จะดูเด่นชัดกว่าใบไม้ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เป็นเส้นลากยาวสามเส้นให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็อาจจะดูโดดเรียกว่าดูแบบเดี่ยวๆไม่ได้ชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าเขาเกิดตามบรรดาเบียดเสียดกันกับกลุ่มไม้ขนาดเล็กนะครับ เช่นต้นเหมือดแอร์ต้นนี้นะครับ ความสูงในเต็มที่มันก็อาจจะสองเมตรกว่าๆนะครับ สำหรับไม้ชนิดนี้ถ้าผลสุกนี่จะออกเป็นสีออกม่วงมนๆนะครับจุดที่ผมอยู่นี่ก็เต็มไปด้วยต้นอพองแก้มอ้น และต้นเหมือดแอนะครับสำหรับการใช้ประโยชน์นะครับทางด้านเนื้อไม้ของพองแก้มอ้นนี่ก็เอาไปทำเป็นฟืนเผาถ่าน หรือว่าทำเป็นรั้วล้อมสัตว์เลี้ยง หรือ ใช้ ประโยชน์ทางด้านต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะไม้ชนิดไหนก็ใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับก็ต้อง เลือกที่จะใช้ให้มันเหมาะสมนะครับด้วยความจำกัดที่เนื้อไม้มันไม่มากนะครับขนาดเล็ก ก็จะใช้เกี่ยวกับงานที่ ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ ไปทำเป็นด้ามอุปกรณ์เครื่อง เรือนต่างๆก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านสมุนไพรที่มีการใช้มาทางในอดีตนะครับตามพื้นที่ต่างๆตามท้องถิ่นนะครับ เปลือกใบนี่ก็ ลักษณะสรรพคุณทางยานี่ก็จะสมานบาดแผล นะครับ ส่วน ผล นะครับโดยเฉพาะผลสุกของเขานี่ก็เกี่ยวกับพวก รักษา เกี่ยวกับพวกเหงือกนะครับโรคเหงือก บวมเหงือกอักเสบนะครับ รากนี่ก็สามารถที่จะ แก้ไข้ ต่างๆได้นะครับ ก็ เป็นกลุ่มต้นไม้ขนาดเล็กนะครับที่เอามาเผยแพร่ให้ดูนะครับ ให้เห็นถึงประโยชน์ ลักษณะ การกระจายพันธุ์ตามท้องถิ่นดั้งเดิมแบบนี้นะครับ